ว่าตีก็เอาไว้ซะก่อนค่ะเบิ่งหน่วยนี่ วิ่งล้มนี่ เนี่ย วิ่งล้มแขนบาดเลย เห็นไหม วิ่งล้มแขนบาด สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเฮาหมดสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ สวัสดียามเย็นค่ะพี่น้อง จักหน่อยนะคะ ตีจะพาพี่น้องออกไปสวนหลังบ้านนะคะ พอดีว่าตีจะไปเอาบวบหวานนะคะ หรือว่าซุกินีเนาะค่ะเนาะ ที่ตีได้เพาะไว้เนาะค่ะ ตอนนี้เขาต้นใหญ่แล้วค่ะ เขาเริ่มจะติดดอกแล้วเนาะ ตีก็จะเอาย้ายเขานะคะ จากอยู่ในกระถางตีจะไปลงในแปลงดินเนาะค่ะเนาะ เพื่อจะให้เขาได้มีการเจริญเติบโตที่แบบว่าสมบูรณ์เนาะค่ะ ลูกของเขามันจะได้ออกมาแบบใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะ แล้วตีจะพาพี่น้องไปเดินชมสวนแปลงผักหน่อยๆจ้ะพี่น้อง อันนี้ตีก็ได้เตรียมหลุมเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ ตีก็ขุดหลุมเรียบร้อยนะคะ เอาพวกหิน พวกรากไม้นะคะ ออกเนาะ แล้วตีจะเอาปุ๋ยขี้ไก่นะคะ ปุ๋ยขี้ไก่ลงไปรองนะคะ รองหน่อยหนึ่ง วันนี้ตีคิดว่าฝนสิตกเลยค่ะ แต่ว่าบ่เห็นตกเลยค่ะ มื้อแลงน่าจะตกอยู่เนาะ ก็เอาดินมากลบๆหน่อยหนึ่งค่ะ เพื่อว่าบ่ให้เขาเค็มเนาะพี่น้อง นี่ ตีจะปลูกง่ายๆเด้อค่ะ สำหรับตีเนาะ ตีบ่มีหยังยุ่งยากค่ะ อันนี้เป็นดินเก่าเขาค่ะ นี่ ตีก็จะเอาดินตีเตรียมมานะคะ กลบลงไปเนาะ อันนี้เป็นดินปุ๋ย เอ้ย ดินถงเด้อค่ะ ที่ตีซื้อมาปลูก เขาจะให้ผลผลิตเก็บกินได้เรื่อยเลยค่ะ พี่น้องเห็นนำตีบ่เนาะค่ะ ค่ะ แต่อันนี้เนาะ ตีใส่กล้องหลังค่ะ พอตีใส่กล้องหน้าแล้วมันบ่ชัดจ้ะพี่น้อง ตีก็เลยใส่กล้องหลังแทน แต่บ่รู้ว่ามันจะเห็นบ่ นี่ค่ะ แต่เราปลูกแบบนอนๆนะคะ ไอ้ตรงแขนงเนี่ย แต่เขาแตกมันก็จะสามารถแบบเพิ่มผลผลิตให้เราได้อีกเนาะค่ะ ตีก็จะมักปลูกแบบนอนๆจักหน่อยค่ะ เอียงลงไปค่ะ ตีก็เอาน้ำมารดเขาค่ะ ตรงนี้ตีก็จะเฮ็ดเป็นแอ่งๆนะคะ เพราะว่าพื้นดินของตีนะคะ มันจะเป็นพื้นบ่ราบเนาะค่ะเนาะ มันจะชันนะคะ มันจะเป็นอันนั้นลงมา เป็นสโลปลงมาค่ะ แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเฮาบ่เฮ็ดแบบเป็นแอ่งๆนะคะ น้ำฝนตกลงมาจั่งซี้ค่ะ หรือเวลาเฮารดผักรดหยังซี้เนาะ น้ำมันจะไหลออกค่ะพี่น้อง ตีก็จะเฮ็ดประมาณนี้นะจ๊ะเนาะ แค่นี้ละค่ะ เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวตีพาไปเบิ่งผักอย่างอื่นตีนำค่ะ พี่น้อง ราสเบอร์รี่กะรอบสุดท้ายแล้วค่ะ <laughs> ตัวน้อยไปหาอาเพิ่น รับเราไปเฮ็ดงานนะคะ ฮะ เดี๋ยวตีพาพี่น้องไปเบิ่งบวบ อุ๊ย โทษเด้อค่ะ บวบหวานต้นนั้นเนาะค่ะเนาะ นะคะ ใหญ่เร็วแฮงค่ะ ใหญ่เร็วแฮง สามารถเก็บได้แล้วค่ะ แต่ว่าตีจะรอเมนู ตีว่าจะเอาไปทอด ชุบแป้งทอดให้เด็กน้อยกินเนาะค่ะ แต่บ่รู้ว่าเพิ่นจะกินบ่บุพี่น้อง เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งก่อนค่ะ แต่ว่าตียังบ่ได้เก็บมื้อนี้ดอกจ้ะ เนาะ แต่สิพาพี่น้องมาเบิ่งค่ะ ว่ามันผลผลิตของเขานะคะ มันดีแฮงพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะ หน่วยเบ้อเร่อเลยจ้ะ นี่ค่ะ สามารถเก็บได้นะคะ เอามื้อวานตีมาเจาะเบิ่ง กะ ที่แรกตีว่าจะเก็บไปค่ะ แต่ว่าตีก็เอาไว้ซะก่อนค่ะ เบิ่งหน่วยนี่ นี่ค่ะ หน่วยนี่ก็จะขึ้นมา หน่วยนี่ขึ้นมา โอ้ พี่น้องเอ้ย ชีวิตบ่หวาดบ่ไหวค่ะ ที่แรกนะคะ ตอนตีปลูกใหม่ๆเนาะ มันมีแต่ดอกตัวผู้ค่ะ แล้วทีนี้พอได้ดอกตัวเมียมันออกมานะคะ พี่น้อง หลายคัก นี่ค่ะ ตีปลูกลักษณะแบบว่า อันนี้ตีปลูกแบบนี้ค่ะ ปลูกเหมือนแบบนอนๆนะคะ เนาะ ตรงนี้มันก็จะนอนลงมาฝั่งทางนี้ค่ะ เพราะพื้นที่บ้านตีมันบ่เสมอค่ะ พี่น้อง มันจะเป็นขึ้นมาแบบนี้เนาะ ข้างบนน่ะจะสูง ข้างล่างก็จะเป็นอันนี้ลงมาจั่งซี้ค่ะ เนาะ ตีก็ต้องใช้วิธีนี้ค่ะ เนาะ กูดเบอร์รี่ตี <laughs> จะหวานละค่ะ ช่วงนี้เลยพาพี่น้องนะคะ ชมแปลงผักหน่อยๆของตีนะคะ พี่น้องจ้ะ เบิ่งอันนี้ พ่อใหญ่มาที่จะได้กินละค่ะ เนี่ย เพิ่นมีดอกเด้อค่ะ เดี๋ยวให้เบิ่งเนาะ อันนี้เพิ่นปิดไว้อยู่ นี่ เห็นบ่ขาวๆนะคะ เพิ่นมีดอกแล้วจ้ะ ปีหน้าจะได้ซื้อมาปลูกอีกค่ะ แต่ผลผลิตดีอยู่ค่ะ ปีนี้นะคะ พี่น้องเห็นบ่ ให้ปิดไว้บ่ให้แสงมันโดนค่ะ แต่แสงมันโดนแล้วมันสิเหลือง เบิ่งผักสลัด เสียงโอกุดเล่นกับหมู่ แต่พี่น้อง มื้อนี้ก็พามาปลูกอันนี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวตีเอาน้ำมารดค่ะ มันดุดแต่ยังมาลูก ฮะ ดุด ได้อะไรมา อ๋อ สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
ครับผม กินเลย กินได้ไหม กินดู ให้คุณลุงป้าดูหน่อย หนูชอบใช่ไหม หืม
Online French?
เนี่ยแขนเป็นลมมาจากโรงเรียนค่ะ แล่นล้ม อร่อยไหมลูก
They กันนั่งยอง
แล่นล้ม
นาย
วิ่ง
วิ่งกะ
ยูวิ่ง ดูวิ่งล้ม
นายไออฟดูได้
นายดูวิ่งล้มนี่ เนี่ย วิ่งล้มแขนบาดเลย เห็นไหม วิ่งล้มแขนบาด
ฮะ
บาดเนี่ยเป็นแผลเห็นไหมนี่ เนี่ยตรงแขนหนูน่ะ เห็นไหม ซ้ำปื้อๆเลย ซ้ำไหมแขน อร่อยไหมคะ เปรี้ยวเหรอลูก
Ja.
เปรี้ยว พูดสิ เปรี้ยว
เปรี้ยว
ย่า เก่งมาก หัดเว้าไทยมื้อหนึ่ง มื้อที่สองก็ลืมแล้วค่ะ เอามาหนุนหน่อยค่ะ ตีปล่อยเอาพันธุ์นะจ๊ะพี่น้อง แล้วปีหน้าเฮาก็อันใหม่ นี่ค่ะ แรดิชตี <laughs> แรดิชตี มีจุ่มนั่นค่ะ ที่งามกว่าหมู่ จุ่มข้างบนบ่งามเลยค่ะ เนี่ย ตรงนี้งาม ว่าอัน ไอ้เจ้าแมว ไอ้เหมียวตี เพิ่นมาอันนี้ค่ะ เพิ่นมานอน มาเล่น มาเหยียบ นี่เนาะ ตัวนี้จะถอนถิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง รอแล้วก็ถอนเลยล่ะ ถอนเลยค่ะ มันคือสิบ่มีอันหยังให้เฮาได้เก็บกินน่ะล่ะค่ะ มันมีหมากด้วยค่ะ แต่ว่าหมากมันแข็งแข็ง เบิ่งดู เฮาบ่สามารถกินเขาได้เลยค่ะ แข็งแฮง บ่มีส่วนใดสิกินได้ค่ะ ถอนก่อนจ้ะ โอ๊ย อุ๊ย โอ้ ถอนก็ถอนออกมาหมดพี่น้องเอ้ย อันนี้กำลังสิจับหมาก เนี่ย ถมไว้ก่อนค่ะ เนี่ย จะได้เอาผักอย่างอื่นมาลงค่ะ เอาไว้ก็ไม่ได้กิน อันนี้ที่ปลูก อันนี้ลง อิหยังเกาะ หัวเสียงแดงนะคะ จักชื่อว่าหยังพี่น้องเอ้ย พี่น้องถามตีมาว่าดอกไม้ที่ตีเก็บไปกินมันคือดอกอิหยังว่าซั่น ตีกะลืมนะคะ สิเอาถุงมาเปิดให้พี่น้องเบิ่งกะ เอาถุงถิ่มล่ะค่ะ ก็เลยบ่ได้ตอบพี่น้องเลย เดี๋ยวไปอัน เบิ่งยอดเขาเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวตีเอาผักอย่างอื่นมาลงจ้ะ อันนี้เป็นเบี้ยที่อันนั้นกวางตุ้งจ้ะ แต่ว่าบ่รู้ว่าจะเป็นจั่งใดดอก เบี้ยน้อยๆนี่ค่ะพี่น้อง นี่กวางตุ้ง เพราะว่าแมงกินเพิ่นค่ะ ถ้ารอดแมงก็เหลือเฮา โอ้ย ถ้าเหลือแมงก็เฮาได้กินเนาะค่ะ ถ้าบ่เหลือแมงเฮาก็บ่ได้กิน นี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ ติ๊กก็ถ้าบ่ได้ไปไสก็อยู่ในสวนงอแงบอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะค่ะเนาะ ไปจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ติ๊กก็ขอตัวลาไปก่อน ไอ้เห็นบ่มาแล้ว ไปก่อนนะคะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณทุกกำลังใจคือเก่าค่ะ บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ